Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And as you fade away.
สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่ว เรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ สิบสอง ตอนที่ ยี่สิบหก ทำการบริจาคที่เมืองบริกกันเถอะ ตอนที่ สอง หลังออกจากโบสถ์ของท่านลูกะ เทพธิดาแห่งน้ำ พวกมุโคดะก็ได้มุ่งหน้าไปที่โบสถ์ของท่านนินลิว เทพธิดาแห่งลมกันต่อ ที่นี่คือสถานที่ที่เฟลรอคอยมาโดยตลอด ในบรรดาเหล่าเทพธิดาทั้งสี่ ท่านนินลิวคือผู้ที่มีผู้ศรัทธาน้อยที่สุด และด้วยเหตุผลเช่นนั้นทำให้โบสถ์ของเทพธิดาแห่งลม ในเมืองบริกแห่งนี้ที่ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศก็ยังคงเล็กกระทัดรัดเช่นเดียวกับเมืองอื่นๆ แต่ก็ไม่ได้ทรุดโทรมเหมือนกับโบสถ์ของเทพธิดาแห่งลมในเมืองเฮิร์ตเฟลที่พวกมุโคดะผ่านมาก่อนหน้านี้ ตัวอาคารไม่ได้มีขนาดใหญ่มาก มุโคดะจึงให้พวกเฟลรอกันอยู่ด้านนอก และเขาก็เข้าไปในโบสถ์ตามลำพัง เมื่อมุโคดะลองเรียกไป ก็มีซิสเตอร์คนหนึ่ง ซึ่งสวมชุดนักบวชสีขาวทั้งตัวขานรับมุโคดะ และเช่นเดียวกับโบสถ์แห่งอื่นๆ มุโคดะได้อธิบายธุระของตัวเองที่มาในที่แห่งนี้ให้กับซิสเตอร์คนนั้นฟัง หลังจากได้ฟังธุระจากมุโคดะ ซิสเตอร์คนนั้นก็ดูประหลาดใจก่อนที่จะรีบร้อนไปเรียกหลวงพ่อมา ผ่านไปสักพักหลวงพ่อก็มาหา เขาเป็นชายวัยกลางคนที่มีอาการเมตาบอลิซึมหรือสภาวะอ้วนลงพุงจนน่าเป็นห่วง เขาแนะนำตัวว่าชื่อเอลิวเทริโอ เป็นนักบวชของโบสถ์แห่งนี้ มุโคดะจึงได้แนะนำตัวกลับไป เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นมุโคดะก็ได้อธิบายเกี่ยวกับการบริจาคของตัวเอง มุโคดะยังย้ำว่าอยากจะให้นำเงินไปใช้เกี่ยวกับเด็กๆในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าให้มากที่สุดด้วย แม้โบสถ์ที่นี่จะเล็กเมื่อเทียบกับโบสถ์แห่งอื่น แต่ที่นี่มีสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าเหมือนกัน เมื่อได้ฟังสิ่งที่มุโคดะบอกเช่นนั้น หลวงพ่อก็ตอบตกลงทันที ดูเหมือนสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้ก็มีปัญหาในเรื่องการจัดการทรัพยากรเหมือนเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องอาหารที่มักจะขาดแคลนอยู่เสมอ ดูเหมือนหลวงพ่อและซิสเตอร์จะรู้สึกหนักใจมากที่เสิร์ฟอาหารให้กับพวกเด็กๆได้ไม่สมดุลเท่าที่ควร ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาให้ความสำคัญกับเรื่องปริมาณอาหารมากกว่าคุณภาพของอาหารเสียอีก เมื่อมุโคดะยื่นเหรียญแพลตินัมให้กับหลวงพ่อจำนวนสามเหรียญ เขาก็ร้องไห้โฮออกมาแล้วพูดว่าตอนนี้ก็สามารถหาเนื้อให้พวกเด็กๆกินได้แล้ว หลังจากที่ไม่ได้ให้พวกเขา กินเนื้อมาเป็นเวลานาน หลวงพ่อและซิสเตอร์ยังขอร้องให้มุโคดะไปเดินดูรอบๆโบสถ์ของพวกเขาด้วย แต่แน่นอนว่ามุโคดะก็ปฏิเสธไปอย่างสุภาพ ขณะที่มุโคดะออกไปจากโบสถ์ซิสเตอร์หลายคนรวมถึงหลวงพ่อก็มาขอบคุณมุโคดะหลายครั้ง และยังสวดภาวนาให้กับมุโคดะในขณะที่มุโคดะเดินจากไปด้วย ที่ต่อไปที่พวกมุโคดะจะเดินทางไปก็คือโบสถ์ของเทพสงครามท่านวาฮานคุณทิสตันบอกว่าโบสถ์ของท่านวาฮานนั้นเป็นเหมือนกับสถานที่ที่ผู้คนที่เชื่อในท่านวาฮานมารวมตัวกันและอยู่ร่วมกันมากกว่าจะเรียกว่าโบสถ์ดูเหมือนว่าพวกเขาจะฝึกฝนกันอย่างหนักทุกวันเพื่อทำให้ตนเองแข็งแกร่งขึ้นด้านหลังประตูที่ดูค่อนข้างหนักแห่งนี้มุโคดะได้ยินเสียงดาบโลหะหรือเสียงของบางอย่างที่กำลังปะทะกันพร้อมกับเสียงร้องที่ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังต่อสู้กันอยู่และเมื่อมุโคดะเปิดประตูเข้าไปก็มีผู้คนหลายสิบคนชี้ดาบและหอกมาที่มุโคดะมุโคดะจึงยกมือขึ้นโดยบอกว่าเขาไม่ได้มาร้ายนะเขาแค่คิดว่าที่นี่คือโบสถ์ของเทพวาหานเทพเจ้าแห่งสงครามเท่านั้นพอมุโคดะบอกออกไปเช่นนั้นหนึ่งในคนที่ถืออาวุธอยู่ก็ตอบออกมาว่าที่นี่ไม่ใช่โบสถ์แต่เป็นสถานที่ที่ผู้คนที่เชื่อในเทพเจ้าแห่งสงครามมารวมตัวกันและที่สำคัญกว่านั้นเจ้าวางแผนที่จะทำอะไรกันแน่ถึงได้พาของแบบนั้นมาด้วยชายคนหนึ่งกล่าวถามมุโคดะออกมาด้วยสายตาคมปราบเหมือนกับดาบเช่นนั้นมุโคดะจึงกล่าวว่าเออทุกคนที่อยู่ด้านหลังของผมเนี้ยเป็นอสูรรับใช้ของผมเองพวกเขาจะไม่ทำอะไรนอกจากว่าผมจะได้รับอันตรายดังนั้นไม่เป็นไรหรอกครับมุโคดะบอกออกไปเช่นนั้นกับเหล่าสาวกแห่งเทพสงครามก่อนจะโทรจิตบอกพวกเฟลที่อยู่ด้านหลังว่าอย่าทำอะไรพวกเขานะแล้วตอนนั้นเองที่ผู้ศรัทธาในเทพแห่งสงครามผู้หนึ่งกล่าวออกมาว่างั้นก็แปลว่าถ้าข้าทำอะไรเจ้าข้าก็จะได้สู้กับเฟนริวและมังกรที่อยู่ข้างหลังเจ้าอย่างนั้นสินะโอเคดูเหมือนว่าพวกเขาอยากจะสู้กับพวกเฟลเอามากๆเลยนะเนี่ยมุโคดะอยากจะบ่นกับท่านวาหานเกี่ยวกับเรื่องนี้เหลือเกินตอนที่มุโคดะคิดแบบนั้นเฟลก็พูดออกไปว่าเจ้าพวกนี้ไม่ประมาณตนเลยจริงๆผู้ศรัทธาในเทพแห่งสงครามเนี่ยมีแต่พวกงี่เง่ากันหรือไงผู้เฒ่ากรเองก็ตอบกลับไปว่าอย่าพูดอย่างนั้นเลยข้ายอมรับได้นะถึงความมุ่งมั่นนั้นแม้จะมีร่างกายที่เป็นเพียงแค่มนุษย์แต่กลับมีความกล้าที่จะต่อกรกับอสูรในตำนานอย่างพวกเราเนื่องจากเฟลและผู้เฒ่ากรจงใจพูดออกมาเสียงดังเช่นนั้นเหล่าสาวกของเทพวาหานจึงรู้สึกตื่นเต้นและอุทานออกมาว่าอะไรกันเนี่ยมุโคดะเองก็บอกกับเฟลและผู้เฒ่ากรว่าทั้งสองอย่าทำให้เรื่องมันใหญ่ไปมากกว่านี้สิขณะที่มุโคดะกำลังสับสนว่าจะทำอย่างไรเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ดีมุโคดะเองกังวลว่าเฟลและผู้เฒ่ากรจะโมโห จนออกอาละวาดที่นี่ตอนนั้นเองที่ได้ยินเสียงดังก้องไปทั่วสถานที่ชายคนหนึ่งที่มีอายุราวๆสามสิบกลางๆก็ตะโกนออกมาว่าเงียบเขาเป็นคนตัวสูงล่ำสันมีรอยแผลที่แก้มคนคนนั้นเดินออกมาจากอาคารด้านหลังมีคนส่งเสียงเรียกชื่อเขาว่าชิฮันชายที่ชื่อชิฮันเดินเข้ามาหาพวกมุโคดะเหล่าผู้คนที่ศรัทธาแห่งเทพสงครามก็เปิดทางออกให้กับเขาเดินเฟนริวและมังกรโบราณตนนั้นพวกเจ้าไม่เหมาะที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของพวกเขาหรอกแม้แต่กับตัวข้าเองก็ตามพอชายที่ชื่อชิฮันกล่าวเช่นนั้นเหล่าผู้ที่ศรัทธาในเทพแห่งสงครามก็ต่างพากันตกใจมุโคดะเองก็คิดว่าดีแล้วที่ไม่พยายามจะต่อสู้กับเฟลและผู้เฒ่าก่อนแบบนี้ชายที่ชื่อชิฮันหันไปบอกกับเหล่าผู้ศรัทธาในเทพแห่งสงครามว่าการวัดความสามารถของคู่ต่อสู้มันก็สำคัญมากเมื่อเจ้ารู้เรื่องนี้ดีแล้วก็จงฝึกฝนต่อไปให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นซึ่งพอคุณชิฮันกล่าวเช่นนั้นทุกคนก็บอกว่ารับทราบอย่างพร้อมเพรียงเหล่าผู้ศรัทธาในเทพแห่งสงครามได้กลับไปฝึกต่อหลังจากได้ยินคำพูดของชิฮันแล้วพอมุโคดะได้เห็นสิ่งที่พวกเขาฝึกแล้วมุโคดะต้องบอกเลยว่ามันน่ากลัวเอามากๆสรุปแล้วที่นี่ไม่ใช่โบสถ์สินะแต่มันเป็นถ้ำเสือชัดๆคุณคือคุณมุโคดะนักผจญภัยแรงเอสสินะเอาละเข้าไปคุยข้างในกันเถอะแต่ข้าไม่มีห้องสำหรับรับรองแขกหรอกนะดังนั้นเชิญทางนี้เถอะคุณชิฮันหันมาบอกกับมุโคดะเช่นนั้นเขานำทางมุโคดะไปยังลานที่อยู่ตรงข้ามของโถงทางเดินจากลานฝึกและเขาก็ได้เชิญให้มุโคดะนั่งลงตรงเก้าอี้ตรงข้ามโต๊ะของเขาคุณชิฮันกล่าวว่าข้าต้องขอโทษเกี่ยวกับเรื่องเมื่อกี้ด้วยมุโคดะก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกครับผมไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้นคุณชิฮันถามต่อว่าแล้วคุณมุโคดะมาทำอะไรที่นี่อย่างนั้นหรือหลังจากที่ถูกถามเช่นนั้นมุโคดะก็ได้อธิบายถึงเรื่องการบริจาคและธุระของเขาที่มาที่นี่ในครั้งนี้มุโคดะกล่าวว่าดูเหมือนว่าที่นี่จะมีเด็กเล็กๆอยู่ด้วยคุณดูแลพวกเขาที่นี่ร่วมกับทุกคนงั้นเหรอพอมุโคดะกล่าวเช่นนั้นคุณชิฮันก็บอกว่าใช่แล้วมีทั้งเด็กกำพร้าและมีทั้งเด็กที่ศรัทธาในเทพเจ้าแห่งสงครามอาศัยอยู่ที่นี่รวมถึงเด็กที่ต้องการเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ด้วยพวกเขาอาศัยอยู่ที่นี่ในการดูแลของข้าเองดูเหมือนว่าเหล่าเด็กๆจะไม่ใช่เด็กกำพร้าไปเสียทีเดียวตามที่คุณชิฮันบอกมีเหล่าผู้ที่เชื่อในเทพเจ้าแห่งสงครามมากมายในประเทศนี้และส่วนใหญ่เด็กที่อยู่ที่นี่จะมีพ่อแม่เป็นผู้ที่ศรัทธาต่อเทพเจ้าแห่งสงครามที่ออกไปทำสงครามในกลุ่มประเทศเล็กๆในตอนนี้พวกเขาเป็นทหารรับจ้างที่ต้องออกไปทำสงครามอยู่เสมอแต่ทว่าเด็กเล็กๆไม่เหมาะกับสถานที่ที่เป็นสงครามสถานที่นี้จึงได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรวบรวมลูกหลานของผู้ที่ศรัทธาในเทพเจ้าแห่งสงครามนั่นเอง สรุปแล้วคนพวกนี้ก็คือเหล่าทหารรับจ้างรวมถึงลูกหลานของพวกเขาด้วยที่กำลังพยายามฝึกศิลปะการต่อสู้ให้ตนเองแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองดูเหมือนว่าในบางพื้นที่จะยังมีสงครามอยู่ซึ่งบ้านเกิดของคุณชิฮันเองในตอนนี้ก็ยังมีสงครามเกิดขึ้นอยู่เสมอดังนั้นการเลี้ยงดูเหล่าเด็กๆจึงเป็นเรื่องที่ลำบากและส่วนใหญ่เด็กๆที่เกิดในสถานที่แบบนั้นจะถูกส่งมายังโบสถ์ของผู้ศรัทธาแห่งเทพสงครามเช่นนี้โบสถ์ของเทพเจ้าแห่งสงครามในอาณาจักรเอลมานและอาณาจักรเลออนฮาร์ดนั้นไม่ได้มีจำนวนมากเหมือนกับโบสถ์ของเหล่าเทพธิดาแต่มันถูกสร้างไว้ในบางเมืองที่มีขนาดใหญ่เพื่อรองรับลูกหลานของเหล่าทหารรับจ้างที่ออกไปรบในประเทศเล็กๆหลายแห่งเท่านั้นมุโคดะเองก็รู้สึกประหลาดใจที่ได้ยินว่ามีเหล่าทหารรับจ้างที่ทิ้งลูกของตัวเองเพื่อไปรับจ้างเป็นทหารในสงครามด้วยตามความคิดของมุโคดะแล้วเขาคิดว่าการจะออกไปเสี่ยงชีวิตโดยทิ้งลูกของตัวเองไว้นั้นมันไม่ใช่เรื่องที่เขาอยากจะทำสักเท่าไหร่แต่ดูเหมือนว่าเหล่าทหารรับจ้างนั้นอาจจะไม่มีทางเลือกเหมือนมุโคดะนักคุณชิฮันบอกว่าทหารรับจ้างก็คือทหารรับจ้างอยู่วันยังค่ำถ้าพวกเขาไม่ต่อสู้พวกเขาก็ไม่รู้ถึงความหมายของการมีชีวิตอยู่คุณชิฮันรู้สึกเศร้าเล็กน้อยเมื่อพูดถึงเรื่องนั้นมุโคดะจึงคิดว่าคนคนนี้อาจจะยังอยากเป็นทหารรับจ้างอยู่ก็ได้แต่สำหรับมุโคดะแล้วเขาไม่เข้าใจความหมายที่คุณชิฮันบอกเลยคุณชิฮันบอกว่าเหล่าคนที่อยู่ที่นี่รวมถึงตัวเขาเองต่างก็เป็นทหารรับจ้างพวกเขาชำนาญเรื่องการต่อสู้กับผู้คนแต่ว่าตอนนี้พวกเขาไม่ต้องการจะรับงานทหารรับจ้างแล้วจริงๆพวกเขาคิดว่าการเป็นนักผจญภัยมันอาจจะดีกว่าการสู้รบกับมนุษย์แต่ถึงแม้ว่าพวกเขาจะทำอาชีพนักผจญภัยมันก็ไม่ใช่อาชีพที่พวกเขาถนัดสักเท่าไหร่มุโคดะก็คิดว่าการสู้กับมนุษย์ด้วยกันเองและการต่อสู้กับ monster งั้นเหรอมันอาจจะมีความชำนาญที่ไม่เหมือนกันก็เป็นได้ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลละนะดูเหมือนว่าเหล่าผู้คนที่ได้ฝึกฝนจนแข็งแกร่งในสถานที่แห่งนี้จะออกไปใช้ชีวิตของตัวเองเป็นนักผจญภัยหรือทหารรับจ้างก็แล้วแต่แต่ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาจะออกไปใช้ชีวิตของตนเองอยู่ดีในที่แห่งนี้จึงมีเพียงคนหนุ่มสาวและเด็กๆเท่านั้นดังนั้นรายได้ที่พวกเขามีจึงไม่ได้มากมายอย่างที่ทุกคนคิดอย่างไรก็ตามมุโคดะก็คิดว่าสถานที่แห่งนี้เป็นเพียงโรงเรียนฝึกศิลปะการต่อสู้ของเหล่าผู้ที่คลั่งไคล้การต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับมนุษย์หรืออสูรก็ตามมุโคดะได้ตัดสินใจมอบเหรียญแพลตินัมสามเหรียญให้กับคุณชิฮันโดยหวังว่าหมู่บ้านเล็กๆที่พวกเขาได้จากมาจะพบกับความสุขและไม่มีภัยสงครามเหมือนกับในปัจจุบันคุณชิฮันรู้สึกประหลาดใจ และถามมุโคดะซ้ำๆว่ามันจะดีหรือแต่เมื่อมุโคดะบอกว่าผมหาเงินได้จากดันเจียนของเมืองนี้มากมายดังนั้นเรื่องแค่นี้จิ๊บจอยคุณชิฮันก็คว้ามือของมุโคดะในทันทีมือที่หนาและหยาบกระด้างนั้นจับมือของมุโคดะด้วยความอ่อนโยนพร้อมกับที่คุณชิฮันขอบคุณมุโคดะซ้ำแล้วซ้ำเล่ามุโคดะได้แต่หัวเราะอย่างขมขื่นเพราะเขาไม่ได้มีความสุขเลยที่มีชายร่างใหญ่มาจับมือของตัวเองด้วยความเสน่หาเช่นนี้คุณชิฮันกล่าวว่าอย่างไรก็ตามดันเจียนนี้ทำกำไรได้ดีจริงๆพวกเราอยู่รอดได้เพราะดันเจียนนี้เหมือนกันที่บ้านเกิดของผมเองถ้ามีสภาพแวดล้อมที่ดีกว่านี้เราก็คงจะสามารถเข้าไปสำรวจในดันเจียนนั้นได้และอยู่กินที่นั่นได้ดีกว่าปัจจุบันมากพอคุณชิฮันกล่าวเช่นนั้นเฟลก็มีปฏิกิริยาในทันทีเฮ้ยที่บ้านเกิดของเจ้ามีดันเจียนงั้นเหรอเฟลกล่าวถามออกมาเช่นนั้นคุณชิฮันจึงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยกับคำถามที่สุดแสนกระทันหันจากเฟลแต่เขาก็บอกว่าอ๋อก่อนจะอธิบายเกี่ยวกับดันเจียนที่เขาพูดเมื่อกี้คุณชิฮันบอกว่าบ้านเกิดของเขาถูกเรียกว่าอาณาจักรวอนเดลซึ่งปัจจุบันเป็นประเทศที่ล่มสลายแต่ก็มีดันเจียนอยู่ที่นั่นจริงๆมีคนไม่มากที่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้และยิ่งไปกว่านั้นที่ประเทศนั้นยังมีสงครามอยู่เสมอดังนั้นเรื่องดันเจียนจึงไม่มีคนพูดถึงเลยและไม่มีคนที่จะไปสำรวจมันเลยเช่นเดียวกันตามที่คุณชิฮันบอกดูเหมือนว่าที่นั่นยังเป็นพื้นที่สงครามดันเจียนจึงไม่ได้ถูกแตะต้องเลยได้ยินแบบนั้นเฟลโดราจังและซุยก็พยายามพูดคุยกันเกี่ยวกับดันเจียนที่ไม่มีใครแตะต้องนี้พวกเขาบอกว่าเป็นดันเจียนที่ไม่มีใครแตะต้องสินะช่างเป็นดันเจียนที่น่าสนใจเสียจริงๆเฟลยังคงถามคุณชิฮันต่อว่าช่วยบอกข้อมูลเกี่ยวกับดันเจียนแห่งนั้นให้ฟังได้หรือเปล่าแล้วภาพก็ตัดมาตอนที่มุโคดะออกมาจากโบสถ์ของท่านวาฮานแล้วดันเจียนที่ไม่มีใครแตะต้องสินะเฟลกล่าวเช่นนั้นในขณะที่เดินอยู่บนถนนหางของเขากวัดแกว่งไปมาอย่างอารมณ์ดีขณะที่เดินไปตามถนนหางของโดราจังเองก็สั่นไหวไปมาในขณะบินเช่นเดียวกันส่วนซุยก็อารมณ์ดีกระโดดขึ้นลงพร้อมกับร้องเพลงว่า dungeon อี dungeon dungeon เลย เฟลกล่าวว่ามันเป็น dungeon ในกลุ่มประเทศเล็กๆงั้นเหรอได้ยินเรื่องดีๆเข้าแล้วโดราจังก็บอกอีกว่าใช่แล้วข้าจะได้สนุกกับ dungeon อีกครั้งซุยเองก็บอกว่าซุยกำลังรอ dungeon อยู่เลยส่วนมุโคดะนั้นคิดว่าฉันไม่ได้รอคอยมันเลยสักนิดไม่รู้ละเอาหูหนีดีกว่าประเทศเล็กๆนั้นเป็นเขตสงครามด้วยมุโคดะไม่อยากจะไปในที่แบบนั้นไม่ว่าทุกคนจะพูดอย่างไรก็ตามดังนั้นมุโคดะจึงทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้และเงียบเฉยกับคำกล่าวของทุกคน อะไรกันพวกเจ้าชอบ dungeon งั้นเหรอผู้เฒ่ากรกล่าวถามขึ้นเช่นนั้นเฟลก็บอกว่าก็เราอาจจะได้เจอกับ monster ที่แข็งแกร่งและยังมีเนื้ออร่อยๆให้กินด้วยโดราจังก็บอกอีกว่าถ้าเจ้าถามข้านะมันเป็นวิธีที่ดีในการฆ่าเวลาเลยละและยังไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องอาหารอร่อยๆอีกด้วยพอเฟลกับโดราจังบอกกับผู้เฒ่ากรไปเช่นนั้นมุโคดะก็คิดว่าบทสนทนาแบบนี้มันหมายความว่ายังไงกันเนี่ยนี่พวกนายคิดว่า dungeon เป็นสถานที่เก็บเนื้องั้นเหรอโดราจังบอกว่า dungeon อะน่าสนุกดีนะซุยจึงบอกว่าใช่แล้วสนุกมากเลยล่ะดูเหมือนว่าทุกคนต่างก็รัก dungeon ส่วนมุโคดะนั้นคิดว่าอย่าสนใจอย่าไปสนใจมันเลยมุโคดะไม่อยากเข้าไปร่วมวงสนทนาของทุกคนแต่จากประสบการณ์ถึงมุโคดะจะทำแบบนั้นไปสุดท้ายเขาก็ต้องไปลง dungeon อยู่ดีดังนั้นสิ่งที่จะเยียวยาใจมุโคดะได้ในตอนนี้คือไม่ต้องไปคิดถึงมันเท่านั้นดังนั้นสิ่งต่อไปที่เราจะทำก็คือการไปบริจาคในที่ต่อไปเอาละเดินหน้าต่อเดินหน้าต่อพอมุโคดะบอกแบบนั้นเฟลก็เดาะลิ้นออกมาเหมือนไม่พอใจแต่มุโคดะก็คิดว่าถึงนายจะเดาะลิ้นไปแต่ฉันก็ไม่ยอมไปคุยกับพวกนายหรอกนะสถานที่ต่อไปที่มุโคดะจะไปคือโบสถ์ของเทพแห่งยามุโคดะไม่เคยได้ยินชื่อหรือเคยคุยกับเทพเจ้าแห่งยามาก่อนถึงเขาจะไม่รู้อย่างแน่ชัดแต่มันก็น่าแปลกใจอย่างมากสถานที่แห่งนี้มีบรรยากาศคล้ายกับโบสถ์ของเทพเจ้าแห่งสงครามซึ่งจะมีผู้ที่เชื่อในเทพเจ้าแห่งยามารวมตัวกันดูเหมือนว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเภสัชกรตามข้อมูลของคุณทีสตันเขาได้บอกว่าที่นี่มีกลุ่มคนประหลาดที่ใช้เวลาทั้งวันในการค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับยาแต่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นกลุ่มคนที่เก่งมากที่สามารถพัฒนายาที่มีประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติได้นอกจากนี้ยังดูเหมือนว่าสรรพคุณของยาแต่ละชนิดจะแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับความสามารถของเภสัชกรแต่ละคนยาที่ผลิตขึ้นมาจากที่นี่ดูเหมือนว่าจะมีสรรพคุณที่ดีและกิลด์นักผจญภัยก็รับซื้อยาเหล่านั้นไปเป็นประจำอยู่เสมอดังนั้นสถานที่แห่งนี้จึงเป็นสถานที่สำคัญต่อกิลด์นักผจญภัยเช่นเดียวกันดูเหมือนว่าจะขาดสถานที่แบบนี้ไปไม่ได้เลยละและยาที่ผลิตที่นี่จะขายให้กับบุคคลทั่วไปด้วยเพื่อให้เรื่องดำเนินต่อไปได้อย่างง่ายๆมุโคดะจึงเข้าไปในสถานที่ที่ผู้ศรัทธาในเทพเจ้าแห่งยามารวมตัวกันและให้พวกเฟลรออยู่ด้านนอกที่นี่เป็นร้านยาเล็กๆที่มียามากมายตั้งเรียงรายเพื่อวางจำหน่ายมีเด็กตัวเล็กๆเพียงคนเดียวที่เป็นผู้ดูแลร้านมุโคดะคิดว่าที่นี่ใช่โบสถ์ของเทพเจ้าแห่งยาแน่เหรอเด็กชายก็บอกว่ามันเป็นเหมือนกับสถานที่ที่ผู้ศรัทธาในเทพเจ้าแห่งยามารวมตัวกันมากกว่าที่จะเรียกว่าโบสถ์มุโคดะจึงคิดว่าใช่จริงๆด้วยมุโคดะได้พูดคุยกับเด็กชายคนนั้นเกี่ยวกับการบริจาคเพื่อทำการถวายให้แก่เทพเจ้าแห่งยาดูเหมือนว่าเด็กชายคนนั้นจะดูมีความสุขมากได้ยินว่าการวิจัยและการทำงานนั้นต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากดังนั้นพวกเขาจึงรับบริจาคตลอดทั้งปีในโลกนี้ที่การแพทย์ยังด้อยพัฒนายาปรุงพวกนี้จึงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ และเมื่อมุโคดะมอบเหรียญแพลตินัมสามเหรียญให้กับเด็กชายคนนั้น ดวงตาของเขาก็เบิกกว้างออกพร้อมกับปากที่อ้าค้างด้วยความตกใจ เขาจ้องมองไปมาระหว่างมุโคดะกับเหรียญแพลตินัมที่มุโคดะมอบให้และในที่สุดมุโคดะก็ได้บอกลาและออกจากที่แห่งนั้นมา มุโคดะคิดว่าตนได้มอบเงินบริจาคให้ไปแล้ว แค่นี้ก็คงจะพอ เราไปทำเรื่องบริจาคกันต่อดีกว่า โบสถ์แห่งสุดท้ายที่พวกมุโคดะมุ่งหน้าไปก็คือ โบสถ์ของท่านเฮฟไฟโตสเทพเจ้าแห่งการตีเหล็ก เจ้านี่มันใช่โบสถ์แน่ละเนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็นโรงตีเหล็กหรอกใช่ไหม มุโคดะพึมพำกับตัวเองเช่นนั้น เขาได้ยินเสียงโลหะกระทบกัน พร้อมกับเสียงเผาไหม้ของเตาหลอมที่ดังปะทุอยู่ภายในอาคาร เมื่อมุโคดะเปิดประตูเข้าไปภายในอาคารอย่างช้าๆ เขาก็ต้องพบว่าตนเองอยู่ในสถานที่ที่มีเหล่าคนแคระมากมายลายล้อมอยู่ มุโคดะได้รับบทเป็นสโนไวท์ทันทีเลยจ้า คนแคระผู้มากประสบการณ์กำลังตีเหล็กกันอยู่ เหล่าคนแคระฝึกหัดหลายคนก็กำลังเดินวุ่นไปรอบๆ ไม่มีใครสังเกตเห็นมุโคดะเลยสักคน พูดตรงๆคือ ไม่มีใครสนใจมุโคดะ มุโคดะจึงส่งเสียงออกไปอย่างเขินอายทันทีว่า เออ ขอโทษที่รบกวนนะครับ ตอนนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงตะโกนตอบกลับมา และในที่สุดก็มีคนแคระผู้ช่ำชองบอกกับมุโคดะว่า อะไร ต้องการอะไร ตอนนี้ข้าไม่ว่าง เขาตะโกนใส่มุโคดะด้วยใบหน้าที่น่ากลัวเช่นนั้น แต่มุโคดะก็ไม่ได้ถือสาเขาคนนั้นนะนะ มุโคดะบอกว่า แต่ผมมีเรื่องสำคัญมากเลยนะครับ คนแคระผู้ช่ำชองคนนั้นจึงบอกว่าช่วยไม่ได้ งั้นก็รอแป๊บหนึ่ง เมื่อคนแคระผู้ช่ำชองบอกกับมุโคดะเช่นนั้น มุโคดะก็ไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องรอเขา ระหว่างนั้นเฟลและคนอื่นๆ ก็บอกมุโคดะว่าพวกตนหิวแล้ว มุโคดะก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ทางโน้นก็บอกให้รอ ทางนี้ก็บอกว่าหิว มุโคดะจึงตัดสินใจบอกพวกเฟลไปว่ารออีกสักชั่วโมงหนึ่งนะ ในที่สุดคนแคระผู้ช่ำชองก็ทำงานของตนเองเสร็จ และหันกลับมาคุยกับมุโคดะว่ามีธุระอะไร มุโคดะจึงอธิบายเกี่ยวกับการบริจาคในรูปแบบต่างๆ ให้กับพวกเขาได้ฟัง อย่างไรก็ตามคำตอบของคนแคระผู้ช่ำชองนั้นก็คือ ไม่จำเป็น พวกเราไม่ต้องการการบริจาค พวกเราช่างตีเหล็กต้องการให้คนอื่นซื้อผลงานของเราที่เป็นสิ่งที่พวกเราสร้างมันขึ้นมาด้วยความสามารถของเราเอง เราไม่ต้องการให้คนอื่นซื้อในสิ่งที่เราได้มันมาฟรีๆ หากเราทำอย่างนั้นเราจะไม่สามารถแสดงความเคารพต่อเทพเจ้าแห่งช่างตีเหล็กได้ พระเจ้านี่ท่านคงเป็นนักผจญภัยแรงเอส เทมเมอร์ผู้น่าเกรงขามคนนั้นใช่หรือไม่ หากเป็นกรณีนี้ข้าจะซาบซึ้งมาก ถ้าหากท่านซื้ออาวุธที่พวกเราผลิตออกมาคนแคระผู้ช่ำชองบอกกับมุโคดะเช่นนั้น มุโคดะจึงถามว่างั้นจะให้ผมซื้อใช่ไหมครับ คนแคระผู้ช่ำชองจึงบอกว่าแน่นอน ตรงนี้เองก็มีร้านค้าเหมือนกัน อย่างไรก็ตาม ส่วนมากก็จะเป็นอาวุธที่มีไว้ขายให้กับพวกนักผจญภัยนั่นแหละ มุโคดะจึงมุ่งหน้าไปที่ร้านขายอาวุธพร้อมกับคำแนะนำของคนแคระผู้ช่ำชอง และมุโคดะก็ต้องร้องโอ้โหออกมา เมื่อเจอกับอาวุธหลากหลายประเภทที่อยู่ในร้านขายแห่งนั้น มีอาวุธมากมายที่ดึงดูดสายตาของมุโคดะ และมีอาวุธอยู่อีกหลากหลายชนิดที่มุโคดะไม่รู้จักมัน มีอาวุธอื่นๆอีกมากมายที่วางขายอยู่ในที่แห่งนี้ มันน่าอัศจรรย์มากๆ แต่มุโคดะมีดาบมิทิวและหอกมิทิวที่ซุยสร้างให้กับเขาแล้ว ดังนั้นตอนนี้มุโคดะจึงมีอาวุธมากเพียงพอแล้วสำหรับเขาเอง ในตอนที่คนแคระผู้ช่ำชองแนะนำอาวุธให้กับมุโคดะ มุโคดะก็บอกว่าตนมีดาบและหอกมิทิวแล้ว คนแคระผู้ช่ำชองจึงแสดงอาการตกใจออกมาทันที เมื่อได้ยินคำว่ามิทิว ก่อนที่เขาจะบอกกับมุโคดะว่าขอข้าดูหน่อยสิ มุโคดะจึงหยิบดาบมิทิวและหอกมิทิวที่สร้างโดยซุยออกมาจากกล่อง item box แสดงให้คนแคระผู้ช่ำชองได้ดู คนแคระผู้ช่ำชองรีบวิเคราะห์ดาบและหอกมิทิวที่ได้สัมผัสในทันที ก่อนที่เขาจะพูดว่ามันช่างวิเศษมาก ข้าไม่รู้หรอกนะ ว่าท่านไปเอามันมาจากไหน แต่ช่างตีเหล็กที่สร้างเจ้านี่ขึ้นมานั้นเป็นช่างตีเหล็กที่มีทักษะยอดเยี่ยม ยังไงซะก็คงจะเก่งกว่าข้าที่ตีดาบธรรมดาทั่วไป แม้แต่ข้าเองก็ต้องใช้ความพยายามถึงที่สุด ถึงขนาดนั้นก็ไม่รู้ว่าจะตีดาบที่ดีแบบนี้ออกมาได้หรือไม่เหมือนกัน พอได้ยินเขาชมแบบนั้นแล้ว มุโคดะก็ไม่รู้เลยว่าจะตอบออกไปยังไงดี เพราะน้องซุยทำมันออกมาได้อย่างง่ายดายเสียเหลือเกิน มุโคดะไม่สามารถพูดเรื่องนี้ออกไปได้ เดี๋ยวคนแคระผู้ช่ำชองจะเสียกำลังใจไปเปล่าๆ ขณะที่มุโคดะมองไปรอบๆด้วยรอยยิ้มแห้งๆ เขาก็สังเกตเห็นบางอย่างที่ดึงดูดสายตาของเขา สิ่งนั้นคือค้อนสงครามเหล็กเวทมนต์ที่คนแคระผู้ช่ำชองเป็นคนตีมันขึ้นมา คนแคระผู้ช่ำชองแนะนำว่ามันค่อนข้างมีประสิทธิภาพดีเลยละ คนแคระผู้ช่ำชองบอกแบบนั้น ใช่แล้ว มันคือค้อนสงครามที่ทำจากเหล็กเวทมนต์ มุโคดะเคยเห็นสิ่งที่คล้ายกับสิ่งนี้มาก่อน ตอนลงดันเจียนเอเวอริง แต่เรื่องนั้นช่างมันก่อน มุโคดะคิดว่าค้อนสงครามนี้น่าจะมีประโยชน์ เพราะอาจจะเป็นความคิดที่ดีที่จะใช้อาวุธโจมตีแบบกระแทกสำหรับจัดการกับโกเลมหิน หรือกากอย ผมเอาสิ่งนี้ครับ ได้โปรดขายมันให้กับผมเถอะ มุโคดะกล่าวเช่นนั้น คนแคระผู้ช่ำชองจึงบอกว่าเจ้านี้ราคา แปดสิบหก เหรียญทองเลยนะ แต่ถึงอย่างนั้นมุโคดะก็ยังจะเลือกมันอยู่ดี มุโคดะจ่ายด้วยเหรียญแพลตินัมสามเหรียญให้กับคนแคระผู้ช่ำชอง ก่อนจะบอกกับเขาว่าได้โปรด เก็บเงินทอนเอาไว้เถอะครับ หากเป็นไปได้ก็โปรดเลี้ยงอาหารอร่อยๆให้กับเหล่าเด็กฝึกด้วยนะครับ พอได้ยินมุโคดะพูดแบบนั้น คนแคระผู้ช่ำชองก็ส่งเสียงฮือออกมาทางจมูก มุโคดะที่ได้รับค้อนสงครามแล้ว ก็เก็บมันไว้ใน item box จากนั้นเขาก็ออกจากร้านของผู้ศรัทธาในเทพเจ้าแห่งการตีเหล็กมา โอเค กลับกันเถอะ มุโคดะกล่าวเช่นนั้น เฟลจึงกล่าวว่าข้าหิวแล้ว เราจะทานอาหารเย็นกันทันทีในตอนที่กลับไปถึงบ้าน ปูกรก็บอกว่าข้าเองก็หิวเหมือนกัน โดราจังก็บอกว่าข้าด้วย ซุยเองก็บอกว่าซุยก็หิวเหมือนกัน เมื่อมุโคดะคิดว่าการบริจาคสิ้นสุดลงแล้ว เขาก็ได้ยินทุกคนตะโกนว่าหิวออกมาเช่นนั้น ซุยซึ่งควรจะนอนในกระเป๋า เขาก็ตื่นขึ้นมาแล้วเช่นเดียวกัน ดูเหมือนว่าจะหิวเอามากๆเลยสินะ มุโคดะจึงบอกว่าอ่าโอเคโอเค ฉันแน่ใจว่ามีสเต็กแฮมเบอร์เกอร์เหลืออยู่ ดังนั้นเราจะกินสเต็กแฮมเบอร์เกอร์เป็นมื้อกลางวันของเรา แฮมเบอร์เกอร์ เฮ้ยเจ้านาย มีสีขาวๆของโปรดของซุยไหม ชีสในแฮมเบอร์เกอร์เหรอซุย มีแน่นอน เย้ ชีสเหรอ นั่นคืออะไร ผู้เฒ่าก่อนไม่รู้เหรอ เนื้อที่มีสีขาวๆนั่นนะ อร่อยจริงๆ งั้นเหรอ อร่อยใช่ไหม ข้าตั้งตารอมันเลยละ พ่อปู่ก่อนบอกกับซุยเช่นนั้น เฟลก็แย้งขึ้นมาว่า มันจะอร่อยกว่าถ้าไม่มีเจ้าชีสนั่น โดราจังบอกว่าข้าชอบเนื้อที่ไม่มีของสีขาวๆนะ แต่แน่นอนว่าถ้ามีอยู่มันก็อร่อยไปอีกแบบ มุโคดาจึงบอกว่าไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวจะทำอีกครึ่งหนึ่งเป็นแบบไม่มีชีสด้วย และแน่นอนว่าอีกครึ่งหนึ่งจะทำเป็นแบบมีชีสนะ มุโคดะบอกกับทุกคนเช่นนั้น เฟลจึงบอกว่าเออข้าทนไม่ไหวแล้ว รีบไปกันเถอะขึ้นมา มุโคดะโดนบังคับให้ขึ้นหลังของเฟลเช่นนั้น ไม่ นี่นายจะวิ่งในเมืองไม่ได้นะเฟลสำหรับข้ามันเป็นแค่การเดินเร็วๆเท่านั้นนะนายทำเรื่องไร้สาระอีกแล้วนะเฟล เดี๋ยวฉันจะตกแล้ว ไม่ข้าไม่คิดว่าแค่นี้มันจะเร็วสำหรับเจ้าหรอกนะ ตอนที่อยู่นอกเมืองข้าวิ่งเร็วกว่านี้อีก แล้วเข้าเถอะข้าหิวแล้วเฟย โอเค กลับบ้านแล้วไปกินข้าวกันเถอะ เย้ กินข้าว เอาละแล้วก็เกาะแน่นๆ อย่ากัดลิ้นตัวเองล่ะ ไม่นะเฟล และในวันนั้น คนกลุ่มใหญ่จากเมืองบริกก็ได้เห็นพวกมุโคดะวิ่งไปตามถนนด้วยความเร็วสูง แล้วก็จบตอนที่ ยี่สิบหก ของการแปลมั่วนิยายเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย